อัปเดตภาพถ่ายดาวเทียมและเรดาร์สภาพอากาศเช้าวันนี้ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมฆและฝนยังคงปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคตะวันออกและในบริเวณอ่าวไทยยังคงต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกหนักฝนตกสะสมโดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ตามแนวร่องมรสุมในช่วง หนึ่งถึงสาม วันนี้พร้อมอัปเดตล่าสุดสถานการณ์ของพายุโซนร้อนตาปะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับพยากรณ์อากาศนะคะประจำช่วงสายๆของวันจันทร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแอดมินบายพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะพายุโซนร้อนตาปะล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนนะคะเป็นฉบับที่เก้าลงวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พายุโซนร้อนตาปะที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะคะได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงแล้วนะคะเมื่อเวลา สี่นาฬิกาที่ผ่านมาโดยมีศูนย์กลางนะคะอยู่ห่างประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงใต้ของมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนหรือที่ละติจูด ยี่สิบจุดหก องศาเหนือลองติจูด หนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่ง องศาตะวันออกและมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือค่อนตะวันตกเล็กน้อยนะคะด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้ในวันนี้นะคะวันที่ แปด กันยายนค่ะขอเน้นย้ำนะคะว่าพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยค่ะลูกนี้ไม่เข้าประเทศไทยนะคะคุณผู้ชมดังนั้นจึงไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะสภาพอากาศของประเทศไทยนะคะแต่จะส่งผลทางอ้อมทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยนั้นมีกำลังแรงขึ้นค่ะดังนั้นนะคะขอให้คุณผู้ชมที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในช่วงวันและเวลาดังกล่าวด้วยค่ะจากอิทธิพลทางอ้อมนะคะของพายุโซนร้อนบวกกับร่องมรสุมที่พาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางนะคะที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยนั้นอย่างที่บอกค่ะผลทางอ้อมทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงขึ้นด้วยนะคะทำให้ในวันนี้ค่ะประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งและจะมีฝนตกหนักมากนะคะในบางพื้นที่โดยเฉพาะในบริเวณกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกนะคะจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นแล้วก็ขอให้คุณผู้ชมในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากฝนตกสะสมนะคะอาจก่อให้เกิดน้ำท่วมขังน้ำรอการระบายนะคะโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ชุมชนเมืองนะคะอย่างเช่นกรุงเทพมหานครปริมณฑลค่ะรวมถึงนะคะก็ยังคงต้องเฝ้าระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะปริมาณของฝนที่ตกอยู่แบบนี้นะคะคุณผู้ชมจะตกต่อเนื่องไปได้อีกถึงพรุ่งนี้ค่ะแปดและเก้ากันยายนนะคะคุณผู้ชมจากการอัปเดตสภาพอากาศอีกเจ็ดวันข้างหน้าประเทศไทยจะยังคงมีฝนตกต่อเนื่องได้ จากอิทธิพลนะคะของร่องมรสุมที่พาดผ่านและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมด้วยกำลังปานกลางตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบสี่ กันยายนค่ะคุณผู้ชมประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นอีกนะคะและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกค่ะเนื่องจากนะคะร่องมรสุมที่เคยพาดผ่านอยู่นั้นจะขยับต่ำลงมาอีกนะคะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะเดิมจะพาดผ่านเหนือตอนล่างกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะคุณผู้ชมและจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างดังนั้นปริมาณของฝนนะคะจะตกเพิ่มขึ้นนะคะและก็ตกต่ำลงมาด้วยนะคะครอบคลุมในส่วนของบริเวณภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางตอนล่างนะคะและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่พัดปกคลุมในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสี่ กันยายนนี้ก็จะมีกำลังปานกลางคงที่เลยนะคะพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่องคลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็จะมีกำลังปานกลางตลอดช่วงด้วยนะคะโดยทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นก็จะสูงมากกว่าสองเมตรด้วยค่ะโดยเฉพาะนะคะคุณผู้ชมในช่วงวันที่ สิบ สิบเอ็ด กันยายนนะคะขอให้คุณผู้ชมระวังในเรื่องของฝนตกหนักฝนตกสะสมที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะซึ่งก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะสำหรับชาวเรือในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงเลยค่ะจากปัจจัยทั้งหมดนะคะทำให้ในวันนี้ปริมาณของฝนยังคงเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนืออยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมค่อนข้างแปรปรวนความเร็วลมอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นร้อยเอ็ดมหาสารคามยโสธรกาฬสินธุ์มุกดาหารอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมค่อนข้างแปรปรวนเช่นกันโดยความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละแปดสิบของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลางลมก็ค่อนข้างแปรปรวนเช่นกัน ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละแปดสิบของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละแปดสิบของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ปริมาณของฝนก็ตกช่ำๆไปเลยนะคะ ในบริเวณส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะคะ และภาคตะวันออกรวมไปถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ในบริเวณนครราชสีมานางรองบุรีรัมย์นะคะ มีฝนเกิดขึ้นตกต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่ช่วงเย็นครอบคลุมจนถึงช่วงเช้ามืดกันเลยค่ะ ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนๆนะคะ บริเวณบึงกาฬนครพนมสกลนครนะคะ มีฝนเกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดจนถึงช่วงเช้าค่ะ และในช่วงเช้าของวันนี้นะคะ ช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบกว่านาทีนะคะ มีฝนเกิดขึ้นครอบคลุมอยู่แถวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนๆนะคะ ในบริเวณจังหวัดบึงกาฬแล้วก็แถวบริเวณนครพนมนะคะ ในส่วนของภาคเหนือก็มีเล็กน้อยนะคะ เกิดขึ้นครอบคลุมอยู่แถวบริเวณดอยเต่าอำเภอลี้นะคะ มีฝนเล็กน้อยเกิดขึ้น แต่ส่วนใหญ่จะอยู่แถวบริเวณภาคตะวันออกนะคะ คุณผู้ชมครอบคลุมตั้งแต่ชลบุรีนะคะ ระยองจันทบุรีจังหวัดตราดค่ะ และมีฝนตกหนักๆได้นะคะ ในบางจุดด้วย ในส่วนของภาคใต้ก็มีเช่นกันนะคะ ในช่วงเวลา เกือบเกือบจะเก้าโมงแล้วนะคะคุณผู้ชมมีฝนเกิดขึ้นครอบคลุมอยู่บางส่วนแถวบริเวณกระบี่นะคะแล้วก็ระนองค่ะในส่วนของภาคเหนือนะคะครอบคลุมแถวบริเวณบ้านยางเปียกดอยเต่าแม่ตื่นนะคะทุ่งหัวช้างห้วยสาลาดอนมูลอำเภอลี้แล้วก็แถวบริเวณบ้านแสมนะคะบ้านคำหวันบ้านสันขามบ้านเนินกรอยบ้านหนองแม่แตงบ้านวังบัวบ้านชุมนาคบ้านห้วยน้อยบ้านอำเภอคลองลานบ้านอุดมทรัพย์บ้านหนองปล่องบ้านปางมะค่าส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะครอบคลุมอยู่แถวบริเวณบึงกาฬบ้านคำหมื่นนาโซ่บ้านชัยพรบ้านดงมดแดงบ้านกุดแคนบ้านแดนเมืองบ้านโพนค้องบ้านเหล่าเจริญบ้านโซ่พิสัยบ้านดงมะไฟ บ้านกำแพงเพชรบ้านชัยพรบ้านคำภูบ้านทุ่งสว่างอำเภอพรเจริญบ้านท่ากกต้องบ้านดอนดูบ้านคำสมบูรณ์บ้านโพนงามอำเภออากาศอำนวยบ้านก่อบ้านนาจารอำเภอศรีสงครามบ้านนาดีนะคะบ้านไผ่ล้อมบ้านท่าไร่เป็นฝนที่ครอบคลุมนะคะตั้งแต่ช่วงเช้ามืดแล้วก็จนถึงช่วงเวลาประมาณ แปดถึงเก้า นาฬิกาก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่นะคะบริเวณบ้านกรุงศรีบ้านท่าแร่อำเภอเมืองสกลนครบ้านนามูลหินบ้านคำพอกอำเภอท่าแขกค่ะในส่วนของภาคตะวันออกนะคะปริมาณของฝนครอบคลุมค่อนข้างหนักได้นะคะแถวบริเวณบ้านบึงชลบุรีบ้านบางพระบ่อทองหนองใหญ่คลองภูปลวกแดงพัทยาชุมแสงนะคะบริเวณเขาชะเมาอาจเป็นฝนไม่หนักนะคะเบาๆบางๆแล้วก็แถวบริเวณน้ำเพชรอำเภอแกลงค่ะระยองบ้านค่ายนะคะมีฝนเกิดขึ้นครอบคลุมจนถึงบริเวณบ้านห้วยสะท้อนบ้านหนองสลุดบ้านคุ้งวิมานอำเภอท่าใหม่อำเภอเมืองจันทบุรีอำเภอแหลมสิงห์อำเภอขลุงนะคะอำเภอเขาอำเภอเมืองจังหวัดตราดอำเภอแหลมงอบอำเภอแดนชุมพรค่ะภาคใต้นะคะยังคงมีฝนเกิดขึ้นอยู่แถวบริเวณทุ่งเหงานะคะราชกูฏหาดประพาสบ้านเตรียมคุระบุรีบ้านบางคลั่งตะกัวป่าบ้านแพรกลางนะคะบ้านวังหินอำเภอปริกนาบอนบ้านคลองงานทุ่งใหญ่บ้านบ่อปลาเขาพระนมนะคะบริเวณเขาบ้านเขาตั้งกระบี่หาดยาวบ้านหนองหมอสิเกานะคะอำเภอเมืองจังหวัดตรังตรงนี้จะเป็นฝนเบาๆบางๆแล้วนะคะคุณผู้ชมในส่วนของภาคใต้บางพื้นที่นี่คือตกต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงกลางคืนช่วงเช้ามืดเลยนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะในบริเวณภาคตะภาคกลางนะคะมีตกต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อเมื่อวานช่วงเย็นช่วงค่ำนะคะตกต่อเนื่องจนถึงช่วงเช้ากันเลยค่ะส่วนในบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีขยับเคลื่อนที่ไปในช่วงเย็นๆค่ำๆนะคะตกไปในช่วงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างๆนะคะแถวบริเวณนครราชสีมาบุรีรัมย์นะคะพยัคฆภูมิพิสัยบัวใหญ่ประทาย ส่วนดึกๆมานะคะ ปริมาณของฝนนะคะ ในช่วงเช้ามืดก็เปลี่ยนไปครอบคลุมแถวบริเวณตอนบนๆนะแถวบริเวณบ้านเชียงนะคะ บ้านพันดอน บ้านดงเย็น บ้านเดชอุดมค่ะ แล้วก็ครอบคลุมไปเรื่อยๆในช่วงเช้ามืดนะคะ เปลี่ยนแถวบริเวณอุบลราชธานีนะคะ ก็มีเกิดขึ้นในช่วงประมาณเช้าๆนะคะ สามถึงสี่ นาฬิกาเกิดขึ้นได้แถวบริเวณทรายมูลป่าติ้วยโสธรอำนาจเจริญกุดกอยนะคะ กุดคอการบ้านแดงค่ะ แล้วก็ครอบคลุมนะคะ ค่อยๆเคลื่อนขยับไปในช่วงเช้ามืด ก็เริ่มหายไปนะคะ ในช่วงเช้าเวลาประมาณ หกนาฬิกาค่ะจากภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ คุณผู้ชมกลุ่มเมฆและกลุ่มฝนก็ยังคงปกคลุมนะคะ ส่วนมากจะอยู่บริเวณภาคตะวันออกนะคะ ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนๆนะคะ แถวบริเวณบึงกาฬแล้วก็นครพนมนะคะ ครอบคลุมอยู่แถวสองจุดนี้ทำให้นะคะ ปริมาณของฝนนะคะยังคงเกิดขึ้นแล้วก็ตกครอบคลุมได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นบริเวณ สองถึงสาม ภาคนี้นะคะ ก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นะคะ มีฝนครอบคลุมอยู่จากการอัปเดตโมเดลนะคะ ล่าสุดพายุโซนร้อนตาปะก็ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชม หลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงนะคะ และอาจส่งผลกระทบต่อลักษณะสภาพอากาศของประเทศไทยน้อยลงด้วยนะคะ เมื่อเขาอ่อนกำลังลงลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ถูกเหนี่ยวนำโดยพายุนะคะทำให้แรงขึ้นนะคะ จะอ่อนกำลังลงแต่ความชื้นจะเข้าปกคลุมนะคะ ทำให้ปริมาณของฝนจะตกเพิ่มขึ้นนะคะ คุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ สิบเอ็ด นะคะ ปริมาณของฝนนั้นจะกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งนะคะ และจากการนะคะอัปเดตปริมาณของฝนสะสมในวันนี้ ฝนก็ยังคงตกครอบคลุมนะคะ ในบริเวณภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ปริมาณของฝนนะคะจะเริ่มครอบคลุมในบริเวณภาคอื่นๆในช่วงเวลาประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นาฬิกานะคะ ฝนจะเริ่มเข้าครอบคลุมในส่วนของบริเวณภาคกลางนะคะ ทางด้านตะวันตกโดยเริ่มจากทางด้านตะวันตกนะคะ ภาคกลางและภาคเหนือตอนล่าง เริ่มตั้งแต่บริเวณนะคะ พบพระอุ้มผาง กำแพงเพชร โค้งวิไล พิจิตร หนองบัว หนองไผ่ วิเชียรบุรี บำเหน็จนรงค์ สะโบด อุทัยธานี ลานสักนะคะ บ้านไร่ แล้วก็จะมีฝนนะคะ ตกหนักๆแถวบริเวณบ้านไร่ เมืองเท้า ทุ่งเสือโทน ทองผาภูมิ ท่ากระดานนะคะ บ้านหลังเขา แล้วก็ครอบคลุมฝนอื่นๆด้วยนะคะ ในบริเวณท่ากระดาน ไซโยก กาญจนบุรีค่ะ แล้วก็บริเวณท่าช้างวงเวียนสระแก้ว อินบุรี โคกสำโรง บ้านลำนารายนะคะ วังม่วง ปากช่องมวกเหล็ก สระบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง ศรีประจัน สุพรรณบุรี อู่ทอง สองพี่น้อง กำแพงแสน บางเลน สามโคก ปากเกร็ดนะคะ รวมไปถึงบริเวณบ้านห้วยน้ำขาว กาญจนบุรี สวนผึ้ง จอมบึง โพธาราม ราชบุรี โป่งกระทิงกลาง แล้วก็ในส่วนของนครปฐม บางเลนนะคะ กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สมุทรสาครนะคะ แล้วก็ครอบคลุมในส่วนของภาค ตะวันออกด้วยนะคะตั้งแต่บริเวณนครนายกปราจีนบุรีหนองไฮฉะเชิงเทราพนมสารคามหนองว่าสระแก้ววัฒนานครคลองหาดพนัสนิคมชลบุรีคลองตะเกาหนองใหญ่พัทยาปลวกแดงสัตหีบระยองชุมแสงอำเภอแกลงสอยดาวโป่งน้ำร้อนจันทบุรีอำเภอขลุงจังหวัดตราดนะคะก็คือจะบอกคุณผู้ชมว่า ตั้งแต่บริเวณปราจีนบุรีนครนายกสระแก้วนะคะอันนี้คือครอบคลุมทั้งหมดเลยนะคะทุกอำเภอในนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีพัทยานะคะระยองจันทบุรีจังหวัดตราดนี่ก็คือครอบคลุมหมดทุกอำเภอเลยนะคะคุณผู้ชมแต่แค่ในบางอำเภอมีหนักบางอำเภอมีเบานะคะหนักๆแถวบริเวณชุมแสงบ้านค่ายระยองบ้านเพนะคะบ้านคุ้งวิมานบ้านห้วยสะท้อนอันนี้จะเป็นฝนหนักๆนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็เริ่มครอบคลุมแถวบริเวณมุกดาหารกุชินารายร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนะคะศรีสะเกษอุบลราชธานีสุรินทร์แล้วก็บริเวณขุขันธ์กันทรลักษณ์นะคะและก็เบญจรลักษณ์กันทรลมด้วยค่ะในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนๆนะคะปริมาณของฝนในช่วงบ่ายๆยังคงไม่มีนะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นได้เล็กน้อยแถวบริเวณท่าลี่ภูเรือนะคะแล้วก็บริเวณบ้านหนองอีเลิงแล้วก็ทุ่งพระค่ะ ภาคเหนือนะคะในช่วงบ่ายก็มีเกิดขึ้นได้แถวบริเวณอำเภอทุ่งช้างอำเภอปัวนะคะบ่อเกลือบ้านน้ำตวงเทศบาลเมืองน่านเวียงสาเชียงคำนะคะบ้านผาหลักอำเภอปงอำเภอสบขุนพญาเมงรายเกียงเหนือนะคะแต่เป็นฝนเบาๆบางๆเกิดขึ้นนะคะบริเวณวังเหนือปางห้วยไร่แล้วก็แถวบริเวณใกล้ๆกับชัยปราการแม่สวยนะคะโป่งนกแล้วก็แถวบริเวณแม่แจ่มแม่ลาน้อยบ่อสรีแม่เสรียงอมก่อยนะคะแม่สริดท่าสองยางบริเวณสามเงาอำเภอลี้นะคะล้อมแรดแล้วก็แถวบริเวณสุโขทัยก็เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะแต่เป็นฝนเบาๆบางๆนะคะในบริเวณภาคเหนือตอนบนค่ะในส่วนของภาคใต้นะคะฝนครอบคลุมตั้งแต่แถวบริเวณท่าสะเหลาเพชรบุรีโพรงเข้ชะอำหัวหินปรานบุรีป่าละอูกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์ทับสแกนะคะครอบคลุมลงมาหมดเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุมพรแล้วก็ครอบคลุมจนถึงบริเวณสุราษฎร์ธานีนะคะปริมาณของฝนครอบคลุมบริเวณเขาบริเวณอำเภอพนมบ้านนาสารบ้านกระปงพังงาพระแสงนะคะเขาพนมแต่ว่าตรงนี้จะเป็น ฝนเบาๆบางๆนะคะตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมาจนถึงบริเวณกระบี่ฝนจะค่อนข้างเบาบางนะคะคุณผู้ชมเลื่อนกันไปดูต่อนะคะคุณผู้ชมในช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาหรือว่าบ่ายสามโมงนะคะฝนนะคะมักจะเน้นหนักในช่วงบ่ายค่ะคุณผู้ชมสำหรับบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะคะปริมาณของฝนจะเริ่มครอบคลุมตั้งแต่ช่วงบ่ายช่วงค่ำนะคะเกิดขึ้นโดยจะมีฝนหนักๆเกิดขึ้นได้นะคะแถวบริเวณบ้านไร่ท่าช้างห้วยกระเจ้าอู่ทองหลังเขาเมืองเท้าสองพี่น้องกาญจนบุรีกำแพงแสนนครปฐมโพธารามราชบุรีนะคะครอบคลุมจนถึงภาคใต้ในส่วนของเพชรบุรีชะอำนะคะหัวหินด้วยเป็นฝนนะคะที่เป็นฝนหนักๆได้ด้วยนะคะแถวบริเวณเหนือตอนล่างในบริเวณเนินมะปรางพิจิตรตะพานหินบึงนารางบางมูลนาคชุมแสงนะคะบริเวณบ้านไร่แล้วก็บริเวณลานหมาในลานสัก ในส่วนของบริเวณบ้านเจดีโคพบพระอุ้มผางก็มีด้วยนะคะคุณผู้ชมพื้นที่ฝนหนักๆเกิดขึ้นนะคะครอบคลุมไปถึงบริเวณหนองไผ่วิเชียรบุรีเนินมะขามป้อมชนแดนนะคะขอให้คุณผู้ชมในพื้นที่บริเวณดังกล่าวระวังฝนที่จะตกหนักๆเกิดขึ้นด้วยนะคะในส่วนบริเวณภาคอื่นๆปริมาณของฝนก็มีเกิดขึ้นนะคะเพียงแต่ฝนไม่หนักค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นครอบคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็ครอบคลุมตั้งแต่บริเวณนครพนมนะคะสกลนครมุกดาหารกุจินารายบ้านดงสวรรค์กาฬสินธุ์ขอนแก่นร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศิลาลาดนะคะพยัคฆภูมิพิสัยบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะคะเดชอุดมกันทรลักษณ์ขุขันธ์สุรินทร์นางรองโนนดินแดงนะคะเว้นว่างไว้บ้างเล็กน้อยนะคะแถวบริเวณ บัวใหญ่ประทายพิมายโนนสูงคูเมืองตะขบบ้านบุโชคชัยคอนบุรีนะคะอันนี้จะเป็นฝนเบาๆบางๆถึงบางพื้นที่อาจไม่เกิดขึ้นเลยนะคะแล้วก็แถวบริเวณภาคเหนือนะคะก็ยังคงครอบคลุมแล้วก็ตกหนักได้แถวบริเวณทุ่งช้างนะคะอำเภอปัวบ่อเกลือน้ำตวงเทศบาลเมืองน่านเวียงสานะคะดังนั้นปริมาณของฝนจะตกต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงประมาณ สิบสามนาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกานะคะแถวบริเวณพื้นที่ที่แอดมินเอ่ยมาสักครู่ตกต่อเนื่องเป็นเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงบางพื้นที่มีฝนตกหนักๆได้ด้วยค่ะในส่วนของภาคใต้นะคะปริมาณของฝนตกหนักแถวบริเวณเพชรบุรีหัวหินนะคะจนถึงประจวบหลังจากนั้นตั้งแต่ประจวบลงมานะคะจนถึงบริเวณชุมพรท่าชนะปริมาณของฝนนะคะเบาๆบางเกิดขึ้นนะคะเป็นฝนเบาๆบางๆจนถึงสุราษฎร์ธานีแล้วก็นาสารทุ่งใหญ่ค่ะลองเลื่อนไปดูอีกสักนิดนะคะในช่วงเวรเย็นๆค่ะประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะปริมาณของฝนครอบคลุมนะคะคุณผู้ชมดังนั้นปริมาณของฝนยังคงตกต่อเนื่องครอบคลุมตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็นนะคะฝนหนักๆเกิดขึ้นครอบคลุมแถวบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลเป็นส่วนใหญ่ค่ะดังนั้นขอให้คุณผู้ชมนะคะในบริเวณอุทัยธานีชัยนาทนะคะอินบุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีรวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะระวังในเรื่องของฝนตกหนักนะคะที่จะเกิดขึ้นรวมไปถึงในบริเวณสมุทรสาครสมุทรปราการและสมุทรสงครามด้วยค่ะส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะคะตั้งแต่ตอนกลางลงมาและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่บริเวณอุดรธานีลงมานะคะมีฝนเกิดขึ้นต่อเนื่องแต่เป็นฝนเบาบางเล็กน้อยนะคะรวมไปถึงภาคตะวันออกคือครอบคลุมอยู่ตลอดช่วงเลยค่ะในส่วนของภาคใต้นะคะในช่วงเย็นๆปริมาณของฝนเริ่มครอบคลุมแถวบริเวณใต้ตอนล่างเริ่มตั้งแต่บริเวณพัทลุงลงมาเลยนะคะพัทลุงหาดใหญ่ปัตตานียะลานราธิวาสอันนี้จะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงเย็นๆนะคะในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะเลื่อนกันไปดูต่อสักนิดนะคะในช่วงค่ำเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาค่ะปริมาณของฝนนะคะก็เริ่มเบาบางจางหายไปนะคะแต่ยังคงเกิดขึ้นอยู่นะคะแต่เป็นฝนที่เบาลงโดยฝนตกต่อเนื่องนะคะหนักๆได้จนถึงช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นาฬิกานะคะ ห้าโมงถึงหกโมงเย็นค่ะดังนั้นนะคะตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกา ยี่สิบนาฬิกาปริมาณของฝนก็ยังตกอยู่และครอบคลุมในบางพื้นที่แต่ฝนนะคะจะค่อนข้างเบาบางลงเหลือฝนนะคะหนักๆไว้ไปเพิ่มขึ้นแถวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนๆนะคะในบริเวณจังหวัดบึงกาฬแล้วก็บริเวณนครพนมค่ะครอบคลุมจนถึงบริเวณอำเภอศรีสงครามนะคะทำให้ปริมาณของฝนขยับย้ายที่นั่นเองนะคะคุณผู้ชมในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างๆฝนก็จะเริ่มเบาบางลงนะคะเหลือไว้แถวบริเวณร้อยเอ็ดอุบลราชธานีนครราชสีมาบางอำเภอค่ะจากการอัปเดตปริมาณของฝนสะสมนะคะแสดงให้เห็นว่าปริมาณของฝนจะตกหนักต่อเนื่องดังนั้นจะมีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะคะถึงหนักมากจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะอัปเดตประจำวันนี้ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากนะคะจะมีจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีจังหวัดตราดกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนะคะและจังหวัดสมุทรปราการค่ะในพื้นที่สีเหลืองนะคะเฝ้าระวังฝนตกหนักในบริเวณจังหวัดนครพนมสกลนครขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีค่ะภาคเหนือนะคะจะมีจังหวัดตากพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์และนครสวรรค์ค่ะภาคตะวันออกนะคะและภาคกลาง จะมีจังหวัดสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีสระบุรีลพบุรีนะคะแล้วก็บริเวณชัยนาทกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนะคะแล้วก็ครอบคลุมไปจนถึงนครปฐมสมุทรสาครนะคะพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีด้วยค่ะในส่วนของภาคใต้นะคะจะมีจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและจังหวัดกระบี่ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการอัปเดตสภาพอากาศประจำช่วงสายๆของวันจันทร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะแอดมินก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านมากๆนะคะที่ติดตามรับชมและขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะหากคุณผู้ชมท่านใดยังไม่กดนะคะก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะและขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะที่คุณผู้ชมเข้ามารายงานสภาพอากาศในพื้นที่จริงของท่านนะคะให้แอดมินได้ทราบและแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอในทุกๆคลิปวิดีโอค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านนะคะและขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ